เออ ตอนนี้ความรู้สึกมันเหี่ยวนั่งพอเราโทรศัพท์หน้าจอ แต่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่แบบ
พอดูปุ๊บจะมีอาการ
แล้วมันอาจจะ มาเรื่องสายตาด้วย บางทีสายตาก็ทำให้เรา
ใช่ครับมันจะเป็น panic ด้วยพี่บางที
แล้วโรคมันเยอะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวที่
เมื่อไหร่ที่เป็นเหตุการณ์นั้นที่เราเห็น มันจะเป็นอาการ
เดี๋ยวลองปรึกษาหมอดู เพราะว่าหมอผมก็พอรู้ระดับหนึ่ง ถ้ากระดูกเนี่ยสมมติว่า พวกนี้เขาจะ
ไม่ใช่ยา
ใช่ครับ
โอ้โหย
ถ้าในโรงพยาบาลแล้วกรดไหลย้อนอะไรมันตามมาหมดเลย
แพ็ค
ไม่ใช่คือกระเพาะกับ สมองอ่ะมันสอดคล้องกัน
โอ้ต้องมีระบบวินัยกระเพาะคุณก๊อฟต้องเรื่องกินอาหารต้องตรงมื้อ
อันนี้จริงไม่ตรงนี้เลยพี่
ของพี่เนี่ยปรับไม่หมด
มันสอดคล้อง
ปรับไม่หมดนะพี่เดี๋ยวมาปรับให้
เพราะว่าพอผมทำกรดไหลย้อน หมอบอกว่า กระเพาะมันก็ไหลย้อนนะ
อืม
ถ้าเกิดคุณไม่ตรงเวลาหรือว่าอะไรเนี่ย หิวมากๆเนี่ยสมอง
เออ
คือจะสั่งตัวเองว่า
มาก ต้องหาอะไรมาใส่ท้องให้แล้ว
ทำให้ใส่ท้องเป็นการวิตกกังวล
แล้วมันจะอ้วกมันเครียดมันเกิดความเครียด คือตอนนี้
มันต้องปรับพฤติกรรมของเรา
พอเครียดแล้ว
เจอใครอ่ะ
มันมีอาการ
เจอหมอวัว
พอเครียดนิดเดียวนี่แค่นิดเดียวนี่คือมันมีอาการ
เจอพ่อหมอน่าจะเบากว่านะ
เจอพ่อหมอนี่ลูกลาเจอพ่อหมอ อ๋อสุเทพสุเทพสุเทพ
แต่ถ้าเราปรับพฤติกรรมแล้วก็เรา
สุเทพ สองเกมพอวันนี้
ทำกิจกรรมเดิมๆ
นะ
เกมพอเลิก
เยอะๆแล้วมันก็จะหายไป
มันอยู่ที่ความมั่นใจนะครับมันเป็นโรคที่ต้องสร้างความมั่นใจ ถ้าเกิดเราทำมันดีแล้วเราก็จะมีความมั่นใจ
ออก
ตอนนี้ไม่ใช่ ดูกรุงเทพแบบ
รู้พี่ครับ
ชูค่าฟรีกินได้
ฮะ
ชูค่าฟรี
ไม่ใช่มันร้อน
ร้อนไหนอ่ะ
มันขึ้นจะ
มันมิ้น
เออนั่นมิ้นได้ไง
คือร่างกายเรา
This is my friend
ว่ามันต้องปรับเปลี่ยน
ถูก
เครียดก็กินข้าว
ตื่นปั๊บสิ่งแรก คว้าน้ำหนึ่งแก้วอุณหภูมิห้องหนึ่งแก้ว
กินน้ำ
กินน้ำ
กินน้ำเสร็จปั๊บ ที่กิน ไปกินให้ช้า กินให้ช้าเคี้ยวให้ช้า
ของพี่เนี่ยกินปั๊บนะแล้วก็สักพักกินถ้วยน้ำว้าหนึ่งถ้วย วอร์ม
ทีนี้ถ้าเป็น ได้มันกินง่ายเพราะว่า คือตื่นมาปั๊บน้ำแล้วก็ ต้องรีบไปหาอะไรกินคือให้มันกินเยอะไม่ได้ มื้อแรกดีที่สุดคือห้ามเกิน9 โมง
เจ็ดของพี่นี่ 7:30
เก้า เก้าโมงคุณนอนก้มโค้งอยู่เลย
7 โมงครึ่งกิน ไม่ตอนแรกผมก็เหมือนพี่เลยพี่บางทีผมกินข้าวตี 11
อีกสองหนุ่มมื้อแรก
เหมือนกันพี่ก็เป็นอย่างนั้นแต่พอ
แต่ว่าสุดท้ายพอร่างกายมันฟ้องอ่ะ
ถูกเราก็เปลี่ยนพฤติกรรม
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมหมดเลย
เมื่อก่อนพี่ไม่เคยกิน เช้ากินกาแฟดำแก้วหนึ่งจบ ตอนหลังไม่ได้เอาไม่อยู่
ไม้ไม่ดีขาย
ลูกมาเครียด ตอนหลังพี่เหรียญ
คือโรค NCD อะไรที่เขาเรียก
ตอนหลังพี่เหรียญจัดการเช้าให้หัดกินข้าว แรกๆก็กินนิดนึงหลังๆกินไม่ได้ไง หลังๆก็ร่างกายหาย
ผม
แรกๆก็ยังกินไม่ได้
ของผมปรับตรงนี้เดี๋ยวธันวาเขาปรับได้แล้วเมียลงมานะทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
เออ
สัก2 อาทิตย์
ตอนนี้ขอเที่ยวก่อน
พอสุขภาพสบายนะเราจะสบายตัว
สบายตัวสบายใจเลย
ทำไมอย่างนั้นไอ้นู่นก็อ๋องไอ้นี่ก็อ๋อง
บางทีผม ที่คุณผมไม่ได้
ถ้าอยู่ในที่ปิดเนี่ยมันจะทำให้เกิดเครียด มันต้องตั้งแต่แบบเรียนยาว มองยาวๆแบบ มองทุ่งหญ้ามองอะไรเขียวๆ
ใช่
มันไม่ได้สำคัญเลย
จะดีขึ้น
กินข้าว
ทีนี้ระวังทีนี้
หมอไว้
เออ
กินอย่างเลือกกินอยากกินเยอะอยากกินเยอะ
เออ ไอ้ยา ลูกนี้ยากนะแต่กูปุ้ยจำได้
ขนมกรุบ
นะ
ขนมกรุบ
ไอ้ยา
เดี๋ยวตบโชว์
แล้วเจ้าท็อปไม่กล้ามาเลย
เดี๋ยวกลัวผมเมื่อกี้ผมมาปุ๊บหนีกลับบ้านเลย
อ๋อเหรอมาแล้วเหรอ
มาแล้วหนีกลับบ้านเลย
คือโรคหาย ไม่หาย
โลกพฤติกรรมตอนนี้เป็นยังไง
พฤติกรรมมันจะแบบ มันจะเป็น แค่มันแค่เดียว
ทีมแล้วเฉยทีมแล้วเข้าด้วยทีมแล้วเตรียม
เข้า
ร่างกายไม่เกิน4 ชั่วโมงร่างกายมันไม่ มันก็เหมือนเครื่องจักร ร่างกายไม่เหมือนเครื่องจักร เราทำงาน นอนเร็ว คือร่างกายมัน การผมเอง
ที่เป็นแบบนี้ นอนเร็ว นอนพักหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยเริ่ม ตื่นที่วิ่ง มีของเรื่อง
ถ้าเคยนอนเร็วนะ โมงเช้า
ผมเคยนอนเร็วนะกว่าหลับเที่ยงคืนตีหนึ่งเลย กว่าจะหลับตอนคืนนอนนอนนอนหลับยาก
ไม่เคยนี่ของพี่นี่นอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตื่นตีสี่ตีห้า
มันสดชื่นนะพี่ตอนเช้ามันไม่เหมือนนอนดึกนะ
คือ พี่เนี่ยนอนดึกใช่
โอ้ไปหาเรื่อง
2 วันคือวันอาทิตย์
ไปหาเรื่องเขาเรา
แล้วนอกนั้นพี่ทุ่มหนึ่งพี่อยู่พี่นอนแล้วทุ่มสองทุ่มเพราะพี่กินข้าวตั้งแต่5 4 5 โมงแล้ว2 ทุ่ม3 ทุ่มนี้พี่หลับ อาทิตย์มันมี 3 วัน
เฮ้ย
4 วันอะพี่นอนเร็วเพราะว่าแต่ตื่นตีสี่ตีห้านะบางทีอะเพราะว่าพอมันอิ่ม
เหมือนกับแบตมันเต็มมันก็
แล้วพอลุกขึ้นมานะพี่จะโยคะ
เอาเป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้ไม้ไม่ดีไม้ไม่ดี
ดีแล้วดี
เอาดีนั่นนะ
อาบน้ำก่อนดีกว่า